ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านดอนผิงแดด ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านดอนผิงแดด อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวและการเพาะกล้า โดยศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านดอนผิงแดด การเรียนรู้เรื่องเทคนิคการคัดพันธุ์ข้าว จะทำให้ชาวนาได้สายพันธุ์ข้าวที่มีความบริสุทธิ์ทางสายพันธุ์ มีความสม่ำเสมอ ทั้งคุณภาพและรสชาติการหุงต้ม สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้นได้ ขั้นตอนการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว ขั้นตอนที่ 1 การแกะเมล็ด โดยการแกะเปลือกด้วยมือ เริ่มแกะจากทางด้านหางของเมล็ดข้าว เพื่อไม่ให้จมูกข้าวถูกทำลาย ขั้นตอนที่ 2 การคัดเลือกเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ โดยในขั้นตอนนี้อาจจะใช้แว่นขยายช่วยส่องได้ ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์ จะต้องมีจมูกข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ร้าว เมล็ดข้าวไม่แตกหัก เมล็ดข้าวเต่งเป็นมันวาว ขั้นตอนที่ 3 นำเมล็ดข้าวที่ผ่านการคัดเลือกแล้วไปแช่น้ำประมาณ 6 ชั่วโมง เพื่อที่จะรอนำไปเพาะลงกระถาง ขั้นตอนการเพาะกล้าเมล็ดข้าว ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมกระถาง นำกระถางต้นไม้ที่มีรูระบายน้ำมาปิดรูกระถางด้วยกระดาษหรือใบไม้ นำแกลบดำใส่ลงในกระถางให้มีปริมาณ 3 ใน 4 ของกระถาง เกลี่ยหน้าให้เสมอกัน ขั้นตอนที่ 2 โรยเมล็ดข้าวที่คัดเลือกไว้ลงไปในกระถาง โดยไม่ให้เมล็ดหนาแน่นเกินไป และไม่ควรให้เมล็ดซ้อนทับกัน ขั้นตอนที่ 3 กลบเมล็ดข้าวด้วยแกลบดำหรือทรายหยาบ หนาประมาณ 1 ข้อมือ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มพอประมาณ